สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง The Smile เจอกันอีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้เป็ดพาทุกคนมา Reaction ตัวอย่างซีรีส์วายที่กำลังจะมาในเร็วๆนี้ ซึ่งเป็ดก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะ on air ตอนไหนนะ ตอนนี้นะ แต่ว่าก็คือแบบ coming soon 2020 เรียบร้อยแล้ว 2021 พูดผิดนะอืมเพราะชึงๆเลยนะฮะ จริงๆอะเป็ดห่างหายจากการ recap reaction ซีรีส์วายเนี่ยเกือบปีได้นะ <laughs> เกือบปีได้จริงๆนะฮะก็หลายๆอย่างนะครับที่ไม่ได้ทำเนื่องจากว่าหนึ่งเลยคืออาจจะเป็นที่ลิขสิทธิ์ด้วย คือซีรีส์วายเรื่องก่อนๆนะเราเคยโดนลิขสิทธิ์ฟ้องแบบว่าแบบแบบเหมือนกับแบบมันไม่ไม่ใช่ฟ้องแบบขึ้นศาลนะทุกคนคือแบบว่าเป็นการร้องลิขสิทธิ์ว่าเนี่ยลงไม่ได้นะอะไรเงี้ยมันก็เลยเกิดการท้อท้อว่าแบบโอ๊ยไม่เอาแล้วไม่ตัดคลิปลงแล้วเพราะว่าบางทีใช้เวลาตัดคลิปสองวัน แต่พอเอาไปลงปุ๊บอ้าวลงไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ยทุกคนเป็ดก็เลยแบบ เรื่องนี้เป็ดก็ไม่แน่ใจว่าจะลงได้หรือเปล่านะฮะแต่ว่าเป็ดขอเอาตัวอย่างมาให้ทุกคนดูก่อนแล้วกันนะครับ แบบคั่นเวลาการประกวดนางงามไปเนาะเพราะว่าเป็ดคิดว่าเรื่องเนี้ยน่าจะอาจจะลงได้นะฮะทุกคนเรื่องนี้นะครับซีรีส์วายเรื่องนี้ เป็ดบอกตรงๆว่าเป็ดยังไม่ได้ดูว่า เป็นยังไงเป็ดเห็นแค่แวบๆเป็ดก็รู้สึกว่าอุ้ยตายแล้วแบบเป็นนายเอกในดวงใจของเป็ดคือแบบว่าเป็ดชอบเขามากเป็ดติดตามไอจีเขาแล้วคราวนี้ก็คือแบบเขามาเล่นซีรีส์วายแล้ว <laughs> เป็ดก็เลยแบบเฮ้ยต้องต้องมา reaction แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเป็ดไปดูพร้อมกันดีกว่านะฮะทุกคนว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวขยับมาทางนี้นิดนึงนะฮะเรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่านับสิบมาจูบทุกคน <laughs> มันจะเป็นยังไงอะแกโอเค มาแล้ว
คุณผู้ชมครับ จากนิยายชื่อดังบนเว็บไซต์ที่มีผู้ติดตามเป็นจำนวนมาก สู่ผลงานซีรีส์ที่จะออกมากระชากใจสาววายทั่วประเทศ ให้ได้ฟิน จิ้นไปกับคินและน้ำชา ในรักหมดใจในวิศวะ Bad Engineer the Series เร็วๆนี้ทางช่อง 10
เป็นไงล่ะ ฉันบอกแกแล้วจีน ถ้าแกดังอ่ะสำนักพิมพ์ก็จะดังไปด้วย มีแต่ได้กับได้
แล้ว
อื
นิยายแฟนตาซีสยองขวัญเรื่องใหม่ที่ผมส่งให้พี่บัวอ่านเป็นไงบ้างอะครับ
อไอ้เต้าตาตี น่ารักเนาะ
พี่ตัดสินใจแล้ว เราจะให้จีนเขียนนิยายไว้พี่อีกหนึ่งเล่ม
ฮะ
นะจีนนะ
ไม่เอาแล้วครับพี่บัว
ตอนเนี้ยนิยายวายของจีนน่ะกำลังดังนะแล้วก็
น่ารักอะ ตาตีอะ
กำลังจะได้ทำซีรีส์ด้วย
แต่ผมไม่ถนัดนะครับ
อืมถึงช่วยกันแล้วกันนะ นี่เป็นคำสั่ง
แต่พี่บัว
เธอโฟนอ่าใช่ไฟล์ A2 A3
ชอบเจ้าของสำนักพิมพ์มาก
โอเคเดี๋ยวแป๊บแป๊บ
หรือว่าเป็นผู้จัดการ
เอ้ยจีน
บกอย่างนี้เหรอ
พี่ขอฉาก NC อะแซ่บๆเลยนะอืมไปไปได้แล้วไปได้แล้วไป
จาก NC ด้วย โอ้ยแก แก อยากรู้นักเขียนนิยายทุกคนต้องไปดูหนังโป๊ไหมอะ
อะคนต่อไป หมายเลขที่8เข้ามาเลยจ้า
แก
เฮีย
หล่อมาก
รอสิพี่ดูดิ ผมนับสิบอายุ 20 ปี เรียนบริหารธุรกิจระหว่างประเทศปี 2 มาแคสบทคินครับ พี่ไมค์ครับผมไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึง
หล่อมากเลยอะ
มึงจะไปไหน
ปุ๊บโอ้ยเต้าตาตีของเป็ด
รอยที่กูทำไว้กับมึงอะ
Oh my god
เป็นสิ่งที่เตือนมึงว่า มึงอะเป็นของกู
Oh my god
เดี๋ยวนะครับ ผมว่า
ฟินมากแม่ปังปุริเย่
ขอบคุณครับ
มึงจำไอ้นับสิบที่ไป cast ซีรีส์มึงวันนั้นได้ปะวะ
เออ ทำไมวะ
สวัสดีครับคุณจีน
เฮ้ย มันมาได้ไงวะ
คอนโดมึงอะมีสามห้องนอนใช่ไหม
ไม่
ไม่จบเลย
แค่มึงคิดอะกูก็ได้ยินหมดละ
แค่เดือนเดียวนะมึงอะนะนะมึงนะแค่เดือนเดียว
เขาย้ายมาอยู่ที่เดียวกันเหรอแก
ห้องมึงอยู่นี่เองอยู่ได้ก็อยู่ไปนะ
รับขนมปังตอนเช้าไหมครับ
ยางบนภูเลยนะ เอาเท่าภูเขาเลย ที่มึงบอกว่ามีเรื่องเกี่ยวกับบทจะถามกูอะ
ผมจะขอให้คุณจีนอะช่วยไปคู่ซ้อมบทให้กับผมหน่อยได้ไหมครับ
คู่ซ้อมเนี่ยนะ
เขินจัง
ที่มึงจะทำอะไร
คือซ้อมบทไงครับ
แต่นี่มันบทจูบนะ
อื
ไม่ได้เหรอครับ
อ
งั้นไม่ต้องก็ได้ครับ
อู้มีขี้งอนด้วย
เออ จะจูบก็รีบๆจูบ จูบเลย
ในบทคุณจีนต้องตกใจนะครับ แต่ตอนเนี้ยคุณจีนหลับตาก็ได้นะ
โอ้ยคัด โอ้ยจูบสักทีสิโว้ย นี่ถ่ายซีรีส์วายนะ มันต้องจูบ มันต้องดูดเดิม
ทำไมอะ นับสิบเขินเราเหรอ
อุ้ยอุ้ยมีมีโกรธกันด้วยกำกำกางเกงด้วย
นี่พี่จีนชอบสิบเหรอทั้งทที่พี่รู้ว่าเอ๋ยชอบสิบร้ายเหมือนกันนะเนี่ย พี่จีนอะ
กลายเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาเลยครับ เมื่อมีภาพหลุดนักแสดงหนุ่มซีรีส์วายชื่อดัง ที่กำลังออกอากาศอยู่ในขณะนี้
หมั่นไส้ตัวร้ายมาก
กับนักเขียนเจ้าของบทประพันธ์ของเรื่อง แอบมีความสัมพันธ์กุ๊กกิ๊กกันครับทำเอาแฟนๆซีรีส์ต่างแสดงความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ จนทวิตติดอันดับหนึ่งกันไปเลย
ผมว่าพี่ต้องเลิกยุ่งกับไอ้นับสิบอะแบบจริงจังอะคือพี่เข้าใจใช่ไหมว่ามันส่งผลกระทบต่อซีรีส์มากเลยนะเว้ยพี่ถือว่าผมขอนะพี่ ก่อนที่ทุกอย่างมันจะแย่ไปกว่านี้
มันเป็นมันเป็นเรื่องดราม่าน่ะ
แล้ว สรุปพี่กับไอ้นับสิบคบกันจริงปะเนี่ย มึงเก็บของแล้วออกไปจากห้องกู
คุณจีน
สรุปมึงจะไปไหม
ไม่ไม่ชอบอะไรดราม่าเลยอะ
ได้
ไม่ชอบดราม่าเลย
ถ้ามึงไม่ไปอะกูไปเอง
อุ้ยร้องไห้
มึงคิดว่ากูจะเชื่อคนที่มันหลอกกูมาตลอดเหรอ
ผมไม่ได้ขอให้คุณจีนเชื่อผมตอนนี้
นี่มึงสนุกมากเหรอที่มาหลอกกูอะ
อุ้ยแกร้องไห้จริงจังเวอร์เออเขาป้อนขนมกันอะ
หรือว่าคุณจีนไม่เคยจูบกับใครมาก่อนงั้นเลยเหรอ
ประเด็นมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นปะ
ขอบคุณที่มาส่งนะครับ คุณผู้ปกครอง
อย่ากวนตีน แต่มาทำไมอีก
ผมชอบคุณจีน
แก
กูจะบอกอะไรมึงให้นะ เมื่อกี้กูไปลูบหัวหมามา เนี่ย มึงจูบกับหมาแล้ว
ตาตีทั้งคู่เลยอะ
ถ้างั้น
อืม
จูบกลับมาด้วยกันนะครับ
อืม
ไว้ถ้าคุณจีนเชื่อผมเมื่อไหร่ ค่อยบอกชอบผมก็ได้
ภาพสวยมาก เย้ โอ้ my god คุณ คุณจริงๆนะนี่ เจ็บเจ็บแก้มมาก เจ็บแก้มมากเลยอะ มันฟินมากเลยเออคือจริงๆนะเป็นภาวนาอย่างเดียวเลยตอนเนี้ยภาวนาให้เออเป็ดลงคลิป reaction ได้ <laughs> ว่าเป็นอย่าง reaction จริงๆนะทุกคนว่าแบบมันน่าดูมากเลยอะ คือเป็ดอะติดตามเขาตั้งแต่อยู่ใน IG แล้วทีเนี้ยเขาก็มาเล่นซีรีส์วายอะแล้วเป็ดชอบมากเป็ดชอบคนตาตีเป็ดชอบคนตาตีมากเลยทุกคน จริงๆ ตอนนี้เป็นยังไม่ได้ข้อมูลนะว่าซีรีส์เรื่องเนี้ยจะ on air เมื่อไหร่ แต่ว่ารู้แค่ว่า 2021 แน่นอน คราวนี้เดี๋ยวเป็ดจะหาข้อมูลมาอัปเดตให้ หรือว่าใครทราบข้อมูลคร่าวๆแล้วอย่างเงี้ยเอ่อคอมเมนต์ด้านล่างบอกเป็นหน่อยว่ามันจะ on air ตอนไหนอย่างเงี้ย หรือว่าใครที่แบบว่าแบบ เป็นแบบ อืม เป็นแฟนซีรีส์วายจริงๆอะก็บอกบอกเป็ดหน่อยบางทีเป็ดก็ไม่ได้ติดตามอะไรอย่างนี้ไปนะฮะทุกคนแต่ว่าเป็ดเป็ดรออยู่นะ ตอนนี้รออยู่นะครับ ใครชอบซีรีส์วายเหมือนเป็ดบ้างอะคือเป็ดเป็นคนบ้าซีรีส์วายว่าเป็ดดูเกือบทุกเรื่องเลย แต่ว่าคือแบบบางครั้งก็ไม่ได้มา reaction recap ให้ทุกคนดูแต่ว่าดูนะดูเกือบทุกเรื่องเลยสำหรับใครที่ชอบซีรีส์วายเหมือนเป็ดนะครับก็คอมเมนต์ด้านล่างคุยกันหน่อยว่ามีเรื่องอะไรบ้างในปีนี้ที่เป็ดควรจะมา recap หรือ reaction ให้ทุกคนได้ดูกันนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าบางเรื่องนี่อาจจะติดลิขสิทธิ์ไปก็อาจจะลงไม่ได้นะครับ ต้องรอลุ้นกันอีกต่อไปเนาะในช่วงเวลาคั่นนางงามจากช่อง TheSmileDuck ก็มาดูซีรีส์วายกันนะฮะทุกคนก็เป็นเป็นสองคอนเทนต์แล้วกันที่จะสลับปรับเปลี่ยนกันไประหว่างนางงามกับซีรีส์วายนะครับทุกคนสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็ หายใจไม่ทันนะฮะเอาใหม่ <laughs> สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้กับเป็ดและกดกระดิ่งติ๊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 งนะคะทุกคน อย่าลืมนะครับ ติดตามช่อง TheSmileDuck ด้วยและขอบคุณมาก ๆ ที่กดไลค์ให้นะฮะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะสวัสดีครับ บ๊ายบาย.